ควันหลง สาวน้อยลำเพลินโชว์มาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ความอบอุ่น ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อโจนั้นได้สร้างความรักความสามัคคีให้ลูกๆนั้นได้รู้จักรักกันนะพี่น้องนะครับทำให้ เอฟ ซี นั้นได้เห็นนะครับ ไม่ใช่วงอื่นวงไกลก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือครอบครัวเดียวกันพี่น้องครอบครัวเดียวกันนะครับ อย่าไปคิดอื่นเป็นไก่อย่าไปแยกนะครับ เอฟ ซี ต้องรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวนะครับ กดไลค์นะครับ กดคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่าคิดเป็นอื่นไกลเด็ดขาดพี่น้องก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับควันหลงวันนี้ก็คือ น้องฮักแพงนะครับ ได้เข้ามานะครับ ช่วงจังหวะที่เข้ามาหลังเวทีก็ได้เข้ามาทักทายพี่ๆนะครับพ่อๆนะครับ วงหนึ่งนะครับ เห็นไหมได้ดูคลิปตามช่องต่างๆนะครับ ที่เขาถ่ายกันนะครับ ได้เห็นแล้วอบอุ่นนะครับที่นะครับ ก็น้องฮักแพงก็ได้ไปทักทายพี่ๆกันหลายคนกันเลยทีเดียวพี่น้องนะครับ ผมก็ได้ดูหลายช่องนะครับ โดยช่องนะครับฮักแพงนะครับ แล้วก็ช่องของป๋าโก้สุริโยบ้านทาพี่น้องนะแกก็เห็นไหมตามถ่ายนะครับ ถ่ายบรรยากาศช่วงจังหวะที่น้องฮักแพงได้เข้าไปทักทายพี่ๆนะครับนะครับพ่อๆก็ทักทายย่าด้วยนะครับย่าสุภาพก็ไปขอพรจากนะครับไปทักทายไปไหว้เขาเรียกว่าไปไหว้ย่าสุภาพนะครับ ผมก็ได้ไปดูคลิปของย่าสุภาพแล้วนะครับ เป็นน่าจะเป็นคลิปสั้นนะครับ เพราะว่าหรือว่าอ๋อเป็นคลิปสั้นที่เขาทำลงนะครับจังหวะที่ย่าสุภาพก็ถ่ายน้องแพงตอนที่จังหวะน้องนั้นไปไหว้ย่าสุภาพนั่นเองก็ทักทายนะครับ เป็นวันที่พิเศษนะครับฮักแพงและทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนะครับควันหลงวันที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องนี่คือครอบครัวเดียวกันทางพ่อโจนั้นได้ทำให้ เอฟ ซี นั้นได้เห็นแล้วว่านี่คือครอบครัวเดียวกัน คือผู้บริหารคนเดียวกันนะครับ ทั้งสองวงครับ อย่าคิดเป็นอื่นเป็นไกลนะครับ รักนะสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองก็คือพี่น้องกันนั่นเองพี่น้องนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับครับฮักแพงเดินนะครับ เข้าหลังห้านทักทายพี่ๆสาวน้อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ บรรยากาศที่อบอุ่นกลับมาแล้วนะครับฮักแพงเดินเข้ามานะครับ เจอพี่มานะก็ ร้องเพลง โดยการลองการถ่ายคลิปปาโก้สุริโยบ้านทาพี่น้องและก็พ่อเติ้งเป็นผู้ถ่ายคลิปช่องของน้องฮักแพงนั่นเองพี่น้องครับสุดยอดมากๆเลย นะครับพ่ออาทิตย์ก็อ๋อ น้องฮักแพงก็ได้เข้าไป จ๊ะเอ๋นะครับเขาเรียกว่าจ๊ะเอ๋พ่ออาทิตย์พ่ออาทิตย์กำลังทำดูโทรศัพท์อยู่ตอนนั้นพี่น้องนะพ่ออาทิตย์กำลังดูโทรศัพท์ฮักแพงก็เดินเข้าไปข้างหลังพี่น้องเราได้ดูคลิปอยู่นะครับได้ดูคลิปอยู่ไปจ๊ะเอ๋พ่ออาทิตย์พ่ออาทิตย์ก็คือพ่อครูที่คอยสอนคอยรำให้น้องฮักแพงนะครับนะครับ สุดยอดมากครับ พ่ออาทิตย์ก็เป็นครู ที่คอยสอนรำให้น้องฮักแพงนะครับผมก็นะครับ พ่ออาทิตย์ถามฮักแพงว่า ถามว่าอย่างไรพี่น้อง คำแรกนะครับที่พ่ออาทิตย์ถาม อ่าเมื่อเจอกันพ่ออาทิตย์ถามอย่างนี้พี่น้อง นี่ถามอย่างนี้ คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวด อืมเห็นไหมครับ คือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดว่ะ อ่าเห็นไหมครับพ่ออาทิตย์ก็ถามประมาณนี้ น้องฮักแพงก็ตอบว่า บ่มีหนวดฮ่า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 อืมหนวดบ่มีเนาะหนวดบ่มีมันว่า อืมเห็นแต่หน้าบ่บ่เห็นหนวดหรอกเพราะว่าเพราะว่าบ่มีหนวดเนาะน้องฮักแพงก็ได้เป็นหนึ่งฮาพี่น้องนะครับนี่คือพ่ออาทิตย์ก็นะครับทักทายนะครับยังอบอุ่นบรรยากาศที่อบอุ่นกลับมาเหมือนเดิมพี่น้องเห็นไหมครับ เราได้เห็นได้ดูได้รับชมคลิปต่างๆก็หลายๆนะครับหลายๆตั้งแต่ตั้งแต่ทักทายพี่ พี่แดนเซอร์ว่าหลายๆคนนะครับที่น้องฮักแพงเข้าไปเพื่อสร้างความรักความนะครับอบอุ่นนะครับ บรรยากาศเก่าๆก็ได้กลับมานะครับนี่คือ น้องฮักแพงนั้นนะครับ ช่วงวันที่นะวันที่ได้ไปขึ้น วงหนึ่งครับเขาเรียกว่าวงวงหนึ่งครับผมขึ้นวงหนึ่งนะครับ นะครับ น้องแพงที่กลับไปขึ้นวงหนึ่งพร้อมทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์มีแต่คนสวยๆครับผม ขึ้นไปโอ้โห สุดยอดเลยพ่อโจนั้นพากันถ่ายคลิปนะครับ ลงในแอปสีฟ้านะโอ้เยอะเลยพี่น้อง นะครับผมก็ได้เข้าไปรับชมในแอปสีฟ้าแล้วกดเข้าไปกดไลค์นะครับนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้นะครับรับชมนะครับเป็นคลิปสั้นนะครับทาง แอปสีฟ้านะครับสุดยอดมากๆเลยครับนี่คือ ความอบอุ่นนะครับสร้าง ความรักความสามัคคี ให้หมู่คณะของหมอลำวงหนึ่งแล้วก็วงสอง พ่อโจพยายามทำสิ่งที่ดีทำให้ลูกๆนั้นรักกันนะครับ แต่คนนอกเขานั้น มาสร้าง สิ่งดราม่า เนาะ เป็นปีสองปีมันอะไรก็ไม่รู้ วันนี้พ่อโจนั้นได้ทำ ทำให้ลูกๆนั้น ได้มีความเชื่อมั่น กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ มารวมกันขึ้นเว เวทีวงหนึ่ง มารวมกันพี่น้อง เป็นจังหวะที่ วงสองนั้น ไม่มีงานนะครับ ไม่มีคิวงาน ก็ถือว่าได้มาขึ้นวงหนึ่ง สร้างความรักความสามัคคีนะครับ ให้ เอฟ ซี นั้นได้เห็นนะครับ ครอบครัวเดียวกันนะครับ วงหนึ่งวงสอง นะครับ ไม่มีคำว่าแตกแยกนะครับ สำหรับ ช่อง YouTube ต่างๆ ถ้าจะทำคลิปนะครับ อย่าไปทำ สิ่งที่ไม่ดีดราม่าอย่าอย่าทำเด็ดขาดพี่น้อง มันไม่ดีพูดข่าวที่สิ่งดีๆนะครับ เขาก็ไม่ว่าแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเอา ไปปั่นกระแสเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปสิ่งไม่ดีดราม่าทั้งปี มันไม่ใช่แล้ว นี่คือการสร้างปัญหาให้หมอลำนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อย่าเอา ลูกวงของเขานะเอาคนนั้นมาเปรียบเทียบคนนี้ มันไม่ใช่นะครับ เขาคือ ทำมาหากินนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ พ่อโจคือผู้มอบโอกาส ให้ลูกๆนั้นได้มี
Wow.
เวทียืน ได้สร้างงานสร้างอาชีพ มีเงินมาเลี้ยงครอบครัว นี่คือ การทำมาหากินนะครับ
Yes!
สำหรับ YouTube ก็ อย่าเอาประเด็นที่แบบนี้ มาเปรียบเทียบใส่กันไม่ดีนะครับ เอาคนในวงเดียวกันมาเปรียบเทียบใส่กัน อันนี้อย่าอย่าทำเด็ดขาดพี่น้องอย่าทำเด็ดขาด เอาคนนั้นมาเปรียบเทียบคนนี้อย่าทำเด็ดขาด เป็นสิ่งที่ไม่ดีทาง ผู้บริหารเขาเห็นแล้ว เขาไม่ปลื้มนะครับ ขอบคุณครับ